สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนใช้เครื่องคิดเลขนะคะ รุ่น Casio fx เก้าเก้าหนึ่ง MS นะคะ ซึ่งก็คือเป็นรุ่นที่นักศึกษาใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ นะทีนี้บทนี้ของเราเนี่ยเราจะต้องมีการคำนวณเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มาสอนนักศึกษาใช้ เครื่องคิดเลขเพื่อคำนวณเกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนแล้วกันนะคะ อ่ะ เราต้องเริ่มด้วยการเข้าโหมดที่เกี่ยวกับการคำนวณจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะะทำแบบนี้นะคะ ก็คือกดเข้าไปที่ปุ่มโหมดนะ อ่ะตอนนี้ก็จะเห็น com กับ complex ใช่ไหมคะ ไอโหมด com เนี่ยก็คือโหมดที่เราใช้กันก่อนหน้านี้คำนวณเลขทั่วไปนะ ตอนนี้เราจะเลือกโหมด complex ค่ะ ดังนั้นกดเลขสองค่ะ ตอนนี้ เครื่องคิดเลขเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด complex แล้วนะคะ จะเห็นมัน notify อยู่ตรงนี้นะว่าเออตอนนี้เราก็ยังกำลังอยู่ในโหมด complex นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการใช้เครื่องคิดเลขเนี่ย แปลง ไปแปลงกลับนะคะ ระหว่าง rectangular form กับ polar form แล้วกันนะคะ เพราะว่า จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันมี สอง รูปแบบใช่ไหมก็คือเขียนเป็น rectangular form กับ polar form นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ที่เราจะทำกันก่อนดีกว่านะคะ อาอาจารย์จะให้ลองแปลงนะคะ ตัวเลขนี้อ่ะ จำนวนเชิงซ้อน แซด หนึ่งเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราเขียนอ่ะดูใน ดูในอ่า complex plane ก่อนแล้วกันนะคะ ไอ้ แซด หนึ่งเนี่ยมันมี real part เป็น square root สาม แล้วก็มี imaginary part เป็น หนึ่ง เห็นไหมคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนมัน ให้อยู่ใน rectangular form ได้เป็น real บวก imaginary แล้วก็คูณกับ i ใช่ไหม ซึ่งในที่นี้ก็คือ square root สามบวก หนึ่ง i นะคะ ในกรณีที่เขียนเป็น polar form ก็จะเห็นว่า วัดจากจุดศูนย์ศูนย์ถึง แซด หนึ่งเนี่ย วัดระยะทางตรงนั้นน่ะได้ สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ มุมที่ทำระหว่างแกน x กับ เส้นเวกเตอร์ที่เราลากไปเมื่อกี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา ดังนั้นถ้าเราอยากจะแสดง แซด หนึ่ง เป็น polar form ปกติเราจะแสดงได้เป็นขนาดกับมุมใช่ไหมคะอ่าซึ่งในที่นี้ แซด หนึ่ง ของเราก็จะได้เป็น สอง มุม สามสิบ นะอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมที่เราใช้กันบ่อยๆ ตอน เรียนตรีโกณตอนม สาม นะคะ ถ้าจำกันได้นะ โดยที่เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเลย เรารู้เลยว่าเออ มันมันมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าลอง ลองแปลงนะคะด้วย เครื่องคิดเลขดูอาจจะเป็นยังไง อ่ะตอนนี้เราเริ่มจากแปลง rectangular form เป็น polar form ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะ เราก็ input Rectangular form root สามบวก หนึ่ง i นะ อ่ะก็ input ได้ดังนี้นะคะ อ่าบวกด้วยหนึ่งใช่ไหมทีนี้ i เนี่ยเราจะไปเอามาจากไหนนะคะ ก็ให้ดูที่ปุ่มนี้ค่ะ นะปุ่มที่เขียนว่า eng เนี่ย ข้างบนนะมันจะมี ตัว i สีม่วงอยู่นะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นตัวแปร นะเห็นค่าที่มันเขียนด้วยสีม่วงเนี่ย มันแปลว่าค่านั้นน่ะ จะถูกนำมาใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในโหมด complex เท่านั้น ดังนั้นตอนนี้เราอยู่ในโหมด complex อยู่แล้ว ถูกไหมเราก็สามารถกดปุ่ม eng ได้เลย อ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นค่า i ให้เรา อ่าเนี่ยค่ะ นี่คือ rectangular form root สามบวก หนึ่ง i ทีนี้เราอยากแปลงเป็น polar form ใช่ไหมอ่าวิธีก็คืออย่างนี้ค่ะ ดูที่ ปุ่มบวกนะคะ อ่าคุณจะเห็นว่าข้างบนปุ่มบวกเนี่ยมีเครื่องหมายลูกศรแล้วก็ มี เป็นเขียนเป็น polar form อยู่เห็นไหมคะ r มุมเซตา แต่ว่าไอ เครื่องหมายเนี่ย ทั้งหมดมันอยู่ใน วงเล็บสีม่วงอ่านั่นแปลว่า ไอ้ค่า r มุมเซตาเนี่ยนะคะฟังก์ชันเนี้ย มันจะถูกเรียกมาใช้ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ใน complex mode เท่านั้น ซึ่งตอนนี้เราอยู่แล้วนะ แต่เท่านั้นยังไม่พอ มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมแปลว่าจะเรียกมาใช้ได้เนี่ยต้องกดปุ่ม shift ก่อน อ่าเราก็กดเลยค่ะ shift แล้วก็บวก เห็นไหมคะ ฟังก์ชันการแปลงเป็น polar ก็จะถูกเรียกมาใช้นะโอเค ตอนนี้เราก็ enter ธรรมดาได้เลย อ่า เมื่อ enter ปุ๊บ สิ่งที่เราจะเห็นนะคะ ก็คือ เลขสองใช่ไหมซึ่งมันคือ มันคือขนาดค่ะ เลขสองเนี่ยมันคือขนาด คือมันจะแสดง เครื่องคิดเลขจะแสดงทีละอย่างค่ะ แสดงขนาดก่อน ทีนี้ถ้าอยากได้มุมทำยังไง คุณก็ลองมาดูที่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ข้างบนเครื่องหมายเท่ากับจะมีคำว่า re แล้วก็ลูกศรสองทาง แล้วก็ im ใช่ไหม มันแปลว่าไอ้ฟังก์ชันนี้ จะทำการ เมื่อถ้ากดใช้แล้วเนี่ย มันจะแปลงไปแปลงกลับ คือมันจะ toggle ระหว่างการแสดงค่า real part กับ imaginary part หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะ toggle ระหว่างการแสดงขนาดกับแสดงมุมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้ค่าที่เราใส่ไปอ่ะ ค่าที่เราแสดงผลออกมามันเป็น polar form หรือ rectangular form นะคะ โอเค ตอนนี้ มันเป็น rect มันเป็น polar form เนาะ แสดงแค่ขนาด อ่ะ เราอยากได้มุม เห็นไหมคะ มันอยู่ในวงเล็บสีม่วง อ่ะ ดังนั้นก็คือ ตอนนี้เราพร้อมกดใช้แล้ว แต่เราแค่ต้อง shift เท่านั้นเองเนาะ เพราะมันเป็นสีเหลือง ก็ shift เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ มุมออกมานะคะ โอเค นี่ก็คือการแปลง rectangular form เป็น polar form นะคะอาอาจารย์ทบทวนเร็วๆอีกครั้งนะคะ เริ่มด้วยการ input ค่าที่เราต้องการก็คือ square root สามบวก หนึ่ง i นะคะ จากนั้นก็เรียกฟังก์ชันแปลงเป็น polar มาใช้นะคะ จากนั้นก็ enter เพื่อให้แสดงผล ค่าตัวเลขตัวแรกที่แสดงออกมาก็คือขนาดนะคะ ถ้าอยากได้มุมก็ shift enter นะคะะเราก็จะได้มาแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีค่อยๆจดไว้นะคะะตอนนี้เราก็จะได้เป็น สอง มุม สามสิบ อ่ะต่อไปเราจะแปลง polar form เป็น rectangular form บ้างนะคะ โดยใช้ค่าเดิมเลยค่ะอ่าตอนนี้เรามี สอง มุม สามสิบ ใช่ไหมอ่ะมุมเนี่ยนะคะ กดใช้ได้จากตรงนี้ค่ะ ปุ่มที่เป็นเลขเป็นลบอะค่ะ เป็นเครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ มันเป็นเครื่องหมายมุมอยู่ในวงเล็บสีม่วง ดังนั้นเราก็กด shift อ่าก็เป็นมุมออกมาแล้วนะคะ สามสิบ อ่าทีนี้เราอยากจะแปลงเป็น rectangular form ใช่ไหมคะอ่าให้มาดูที่ปุ่มเครื่องหมายลบตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบนมันจะมีฟังก์ชันแปลงเป็น rectangular form แต่ว่าต้องชิปก่อนนะคะอ่าพร้อมแปลงเป็น rectangular form แล้วก็ enter เลยค่ะ จะเห็นว่าค่าตัวแรกที่มันแสดงมาค่ะ มันก็คือค่า real part ค่ะ คือ square root สาม ใช่ไหม square root สาม คือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะคะอ่าแสดงว่าตอนนี้มันกำลังแสดง real part ออกมา ถ้าอยากได้ imaginary part ก็ทำเหมือนกับเมื่อกี้ค่ะ ก็คือ shift enter เห็นไหมคะ เราก็จะได้ imaginary part ของมันออกมาก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะคะสรุปว่า สอง มุม สามสิบ ก็จะแปลงเป็น rectangular form ได้เป็น square root สาม บวก หนึ่ง i นั่นเองค่ะ